ขอเชิญพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับอาจารย์นิกรได้แล้วครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มอีกครั้งนะครับ เราก็ยังในหัวข้อ การสิ้นพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน และการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์พี่น้องครับเราพูดมา2ตอนแล้วนะครับพูดถึงพระเยซูคริสต์บุคคลมหัศจรรย์พูดถึงความรักของพระเยซูคริสต์ไม่เหมือนความรักมนุษย์ ความรักมนุษย์ถูกกระตุ้นจากภายนอกเห็นแก่ตัวแต่ความรักพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่ถูกกระตุ้นพระองค์รักไม่ว่าเราจะเป็นยังไง วันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาที่สำคัญแล้วครับ การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องอ่านพระคริสตคัมภีร์เล่มนี้นะครับ ก็จะเห็นครับ พระคัมภีร์เล่มนี้เปิดเผยชัดเจนครับถึงการสิ้นพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนไม่ว่าจะเป็นพระธรรมมัทธิวมาระโกลูกาหรือยอห์นจะเห็นชัดเจน ผมหวังว่าพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ จะมีโอกาสที่จะอ่านรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมจะพูดให้ฟังเป็นแบบสรุปย่อๆนะครับ หลังจากพระเยซูคริสต์เนี่ยรับใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐอายุ30นะครับจนพระองค์อายุ33ปีประมาณ6เดือน นะ พระคัมภีร์บันทึกบอกว่าพระเยซูคริสต์ก็ถูกพวกผู้นำศาสนายิวเนี่ยอิจฉาแล้วก็ใส่ร้ายพระองค์หาช่องทางในการจับพระองค์สุดท้ายครับพวกยิวก็จับพระเยซูคริสต์ได้จับพระเยซูคริสต์ได้แต่พี่น้องครับ ตรงนี้หลักการพระคัมภีร์สำคัญนะครับ มีบางคนเนี่ยพูดผิดนะครับเพราะบอกว่าวันที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงกางเขนเนี่ยเป็นวันที่พระเยซูคริสต์เนี่ยถูกบังคับให้สิ้นพระชนม์ไม้กางเขนให้ตายบนไม้กางเขนพี่น้องครับจำประโยคนี้ผมดีๆครับไม่มีใครสามารถบังคับพระเยซูได้ พงตัดเลยครับ การสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ถ้าพงไม่ยอมสละชีวิตไม่มีใครจับพงตรึงได้เลยแต่การที่พงยอม นะ แต่การที่เขาเนี่ยสามารถที่จะทำไมครับ จับพระเยซูไปตรึงได้เพราะว่าพงสมัครใจเองพระบิดาอนุญาตเพื่อทำให้แผนการแห่งความรอดของพระเจ้านั้นสำเร็จพี่น้องครับ พวกยิวเนี่ยได้จับพระเยซูไปเป็นผู้นำศาสนา พี่น้องก็ทราบดีตอนนั้นเนี่ยฮะโรมันเนี่ยปกครองยิวอิสราเอลอยู่นะพวกผู้นำศาสนาเนี่ยจับพระเยซูมาที่จริงนะ พวกอิสราเอลเนี่ยสามารถฆ่าพระเยซูได้โดยตัวเองแต่เขาทำไมครับอยากจะโชว์พาวว่าเขาทำไม ว่าเขาเป็นคนชอบธรรมอ่ะ เขาไม่ทำผิดกฎหมายเพราะเวลานั้นเนี่ยโรมันทำไมครับออกกฎหมายฉบับหนึ่ง ห้ามคนอิสราเอลฆ่าคนได้ตามใจชอบ ห้ามอิสราเอลฆ่าคนได้ตามใจชอบดังนั้นเนี่ยแท้จริงแล้วอิสราเอลที่จริงไม่กลัวกฎหมายโรมันหรอกครับแต่ผู้นำศาสนาทำไม เขาบอกว่าเขาอยากจะทำให้ถูกต้องไงเขาจึงส่งพระเยซูเข้าไปที่ศาลเลยครับ ศาลของโรมันเพื่อจะบอกว่าเขาทำถูกต้องนะฮะตอนนี้ศาลโรมันเวลานั้นเนี่ยครับผู้พิพากษาโรมันเนี่ยมีชื่อว่าปิลาตครับ พญาปิลาตหรือผู้พิพากษาปิลาตคนนี้เป็นคนเลยครับตรงฉินนะตรงไปตรงมาเลยครับปิลาต พอปิลาตเห็นพวกยิวทำไมครับ เอาพระเยซูมาให้เขาพิพากษาปิลาตว่าไงครับเฮ้ยยิวเอากลับไปพิพากษาเองไป นะ พวกอิสราเอลว่าไงไม่ได้คนนี้ทำผิดถึงตายอ่ะ ถึงตาย แล้วทำไมไม่ฆ่าเองปิลาตถามฆ่าไม่ได้เพราะกฎหมายโรมันบอกว่าถ้าใครจะประหารชีวิตเนี่ยผิดกฎหมายโรมันดีกว่าก็เลยให้โรมันพิพากษาไงนะก็อยากทำให้ถูกต้องปิลาตเลยทำไมครับแล้วมีข้อหาอะไรพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องจะจับคนหนึ่งส่งฟ้องศาลเนี่ยมันก็ต้องมีข้อหาใช่ไหมครับเขาจึงตั้งข้อหาพระเยซูไป3ข้อหาครับ นี่ถ้าคุณอ่านพระคัมภีร์ก็เห็น3ข้อหานี่ครับข้อที่1เขาบอกพระเยซูเนี่ยก่อความวุ่นวายในเยรูซาเล็มข้อ2พระเยซูคริสต์เนี่ยสอนประชาชนอิสราเอลไม่เสียภาษียุยงประชาชนไม่เสียภาษี3พระเยซูตั้งตัวเป็นกษัตริย์ของคนยิว ปิลาตก็เรียกพระเยซูมาเลยครับมานี่ เยซูมานี่ เฮ้ย เขากล่าวหาเจ้า ว่าเจ้ายุยงส่งเสริมก่อความวุ่นวายในเยรูซาเล็มจริงไม่จริง พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเขาถามงี้พระเยซูเงียบครับ ผมไม่ตอบเลย แน่นอนพระคัมภีร์ไม่มีการบันทึกแต่เชื่อเถอะครับรับรองนะปีลาตไม่ใช่คนโง่ทหารเขารู้ดีครับเหตุการณ์ในอิสราเอลนะครับทหารเขาจะพูดอย่างนี้ครับ ท่านปีลาต พระเยซูองค์เนี่ยไม่เคยยุยงคนให้ปั่นป่วนในอิสราเอลเลยมีแต่ไอ้พวกยิวนั่นแหละยุยงกันเองโอเคข้อหานี้ตก ข้อหาที่สองครับ เยซู เองสั่งสอนประชาชนไม่ให้เสียภาษีแก่โรมันใช่ไหม พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเงียบอีกครับ ฮะแน่นอนผมก็บอกอีกครั้งหนึ่ง ปีลาตไม่ใช่คนโง่ เขามีหูมีตาของทหารเขามีสายสืบครับ ทหารจึงพูดว่าไงข้าแต่ปีลาต เยซูไม่เคยสอนประชาชนให้หนีภาษีพระเยซูไม่ได้บอกว่าเหรียญของซีซ่ารูปของซีซ่าจงถวายแก่ซีซ่าของของพระเจ้าให้แก่พระเจ้าพระเยซูไม่เคยสอนให้หนีอะไรครับภาษีเลยโอเค ข้อหาที่ตกตอนนี้มาถึงข้อหาสุดท้ายแล้วพระเยซูตั้งตัวเป็นอะไรครับ กษัตริย์นี่คือข้อหาพี่น้องครับโรมันเป็นกษัตริย์ห้ามมีกษัตริย์องค์อื่นตอนนี้เนี่ยเขาตั้งข้อหาว่าพระเยซูเป็นอะไรครับ เป็นกษัตริย์ ปีลาตจึงถามพระเยซู เยซูเจ้าเป็นกษัตริย์ใช่ไหมพี่น้องครับไม่น่าเชื่อ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อปีลาตถามว่าเยซูเจ้าเป็นกษัตริย์ใช่ไหมพระเยซูตรัสตอบว่าอะไรครับ Yes I am ท่านพูดถูกแล้วเราคือกษัตริย์ เท่านั้นนะครับปีลาตทำไมครับฮะ อย่างนี้ผิดด้วยว่าผิดกฎหมายโรมันเพราะโรมันมีซีซ่าเป็นกษัตริย์เอ็งมาเป็นกษัตริย์ได้ไงอาณาจักรเอ็งอยู่ที่ไหน พระเยซูว่าไงครับ อาณาจักรของเราไม่อยู่ในโลกนี้ อาณาจักรของเราอยู่ที่แผ่นดินสวรรค์ พี่น้องครับเท่านั้นแหละปีลาตหัวเราะกาก โอ้ ทำไมหัวเราะครับเป็นผมผมก็หัวเราะผมถามท่านผู้ชมดีครับ เวลาพูดถึงกษัตริย์ พี่น้องจะคิดถึง image นะครับ ลองจินตนาการว่ากษัตริย์ต้องเป็นยังไงต้องมีมงกุฎใช่ไหมครับต้องมีอาณาจักรใช่ไหมครับต้องมีเงินทองต้องมีคนล้อมไปหมดนะ แต่คุณดูพระเยซูคริสต์ครับมีอะไร ผมเรียกว่าเป็นกษัตริย์มีอะไร คุณเห็นกษัตริย์องค์ไหนเหมือนพระเยซู มงกุฎก็ไม่มี อาณาจักรก็ไม่มีทหารมีไหมไม่มีเงินในกระเป๋าไม่มีนี่กษัตริย์อะไรปีลาตจึงหัวเราะพระเยซูไง เยซูท่านเป็นกษัตริย์อาณาจักรอยู่ไหนพระเยซูว่าไง อาณาจักรของเราอยู่ในสวรรค์ นี่เป็นการของท่านถ้าพระเจ้าของเราพระบิดาของเราบนสวรรค์ไม่อนุญาตท่านทำอะไรเราไม่ได้เลย ปิลาตยิ่งหัวเราะใหญ่นี่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรมันเลยเป็นเรื่องความเชื่อของศาสนายิวแท้ๆนะ แล้วปิลาตก็หัวเราะเอ้ย อาณาจักรอยู่ไหนนะอาณาจักรอยู่ไหนนะ พระเยซูจึงพูดประโยคหนึ่งครับพี่น้องครับสังเกตประโยคนี้ของพระเยซูดีพระองค์ตรัสว่าอะไร เราเป็นพยานให้กับความจริง พยานให้กับความจริงพยานให้กับสัจจะ พี่น้องครับ พระเยซูกำลังบอกว่าพระองค์มาเป็นพยานให้กับอาณาจักรที่เป็นสัจจะอาณาจักรที่เป็นความจริง ประโยคนี้ลึกซึ้งนะครับ ความจริงเนี่ยมันจะต้องทำไมครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงและดำรงอยู่เป็นนิรันดร์พระองค์กำลังบอกว่าอาณาจักรของพระองค์เป็นสวรรค์มั่นคงกว่าอาณาจักรของโรมัน โรมันอยู่ได้กี่ปีล่มสลายไปเรียบร้อยแล้วครับแต่อาณาจักรสวรรค์มั่นคงนิรันดร์เป็นนิจพระองค์มาเพื่อสิ่งนี้ เท่านั้นแหละครับพอปิลาตไต่สวนเสร็จปิลาตส่ายหน้าเลย ไม่มีผิดอะไรทั้งสิ้นไม่เกี่ยวอะไรกับโรมันเลยเขาจึงออกมาประกาศกับอะไรครับ กับคนยิวพวกฟาริสีพวกผู้นำศาสนาต่างๆครับบอกเลยบอกว่าเราได้ไต่สวนแล้วว่าพระเยซูองค์นี้ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เอาละเราจะเฆี่ยนสักหน่อยแล้วก็ปล่อยตัวไปจบ ท่านทราบไหมครับพอปิลาตพูดอย่างนี้เสร็จ พวกยิวผู้นำศาสนายิวยุยงประชาชนให้พูดว่าอะไรครับ ปิลาต เคยเห็นม็อบในเมืองไทยไหม วันนี้ถ้าไม่ฆ่าพระเยซูนะ ม็อบที่จะเกิดวันนี้นะหนักกว่าเมืองไทยหลายเท่า โอ้โหปิลาตยั่วครับกลับไปห้องภรรยาแกเดินเข้ามาเลยพี่เป็นไรอะพี่เครียดอะไรเหรอ ไอ้พวกยิวเนี่ยมันจะฆ่าพระเยซูเนี่ยพระเยซูไม่ทำผิดอะ จะให้ฆ่าได้ไงอะ เนี่ยพี่เมื่อวานที่ฉันอะคิดแต่เรื่องคนนี้ทั้งคืนอะฝันไม่ค่อยดีเลยอะเข้ามาในฝันงุนเลยพี่อย่าไปยุ่งคุยเรื่องคนนี้นะคนนี้ไม่ได้ทำผิดนะพี่พี่ก็รู้ว่าน้องเอ๋ยว่าเขาไม่ทำผิดแต่เอาไงได้ไอ้พวกยิวมันจะก่อม็อบอะพี่ ขณะที่ปีลาตกำลังเครียดนั่นเอง สงสัยมีทหารคนหนึ่งสงสัยนะครับมีมันพูดอย่างนี้ เฮ้ยท่านปิลาตเอางี้สิเอาไง ช่วงนี้เป็นเทศกาลปัสกา เทศกาลปัสกา ตามเทศกาลปัสกาเนี่ยเราจะปล่อยนักโทษให้ คนเดียวคนหนึ่ง แล้วทำไมเนี่ยถ้าท่านไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับการตายของพระเยซูไม่อยากพิพากษาคดีพระเยซูเอางี้สิ วันนี้ต้องมีนักโทษประหารอยู่3คน ท่ามกลาง3คนนั้นมีคนหนึ่งมันชั่วที่สุดเลยมันชื่อว่าบาราบัส ไปเรียกเอาบาราบัสมา แล้วให้พระเยซูทำไม ยืนกับบาราบัสให้ประชาชนว่าเลือกจะปล่อยใครรับรองประชาชนต้องปล่อยใคร ปล่อยพระเยซูเพราะว่าคนยิวเนี่ยประชาชนเกลียดใครครับ เกลียดมหาโจรบาราบัสมากไอ้คนนี้ก่อความวุ่นวายเยรูซาเล็ม ปีลาตฟังไงเอ้ยโอเค good idea เบิกตัวบาราบัส แล้วเขาทำไมครับเขาจึงเบิกตัวบาราบัสมา ปีลาตหาทางจะปล่อยใครครับปล่อยพระเยซูพี่น้องครับ แล้วเขาเอาพระเยซูกับบาราบัสมายืนพร้อมกันแล้วปีลาตก็ยิ้มกระหยอมต้องเลือกพระเยซูปล่อยพระเยซูแน่ๆแล้วก็พูดกับพวกยิวว่าไงเฮ้ยพวกยิว เทศกาลปัสกาเนี่ยโรมันเนี่ยจะปล่อยนักโทษเจ้าคนหนึ่ง เองจะให้ข้าปล่อยใคร ระหว่างเยซู กับแอบราบัสมหาโจรพระคัมภีร์บันทึกว่า พวกอิสราเอลถูกยุยงปล่อยใครครับ เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปล่อยบาราบัส ตึงพระเยซู ปล่อยบาราบัสตึงพระเยซู ถ้าคุณดูหนังเรื่อง The Passion of the Christ นะ แหมมีฉากหนึ่งอะ พอเขาบอกว่าปล่อยบาราบัสตึงพระเยซูคริสต์ปิลาตทำท่าไงครับ Again อีกครั้งนึง ฟังไม่ชัด ปล่อยบาราบัสตึงพระเยซู ปิลาตจึงพูดประโยคหนึ่ง ปล่อยได้ยังไง พระเยซูไม่มีผิดไอ้บาราบัสเนี่ยมันต้องตบก็ตายแต่พระเยซูทำไมไม่ผิดต้องปล่อยพระเยซูสิ พวกยิวว่าไงท่านสัญญาแล้วไงท่านสัญญาแล้วไง สุดท้ายทำไมครับพูดไปแล้วนี่ก็ต้องปล่อยใครครับ ปล่อยบาราบัสแล้วตึงใครครับตึงพระเยซู เมื่อปิลาตผู้พิพากษานะครับเห็นว่าแผนแรกเนี่ยก็คือปล่อยบาราบัสกับพระเยซูเนี่ยเลือกใครเนี่ยไม่สำเร็จเขาจึงต้องทิ้งไปสุดท้ายแล้ว ปิลาตจึงพูดบอกว่า ขณะที่ประชาชนกำลังร้องอึงนะครับเอาพระเยซูไปตึงเขนปิลาตจึงใช้ไม้เด็ดเพื่อจะช่วยพระเยซูนะครับไม้นั้นคืออะไรครับเขาจึงพูดกับประชาชนว่า ท่านใช้เราตึงกษัตริย์ของท่านบนไม้กางเขนหรือ พี่น้องครับปิลาตเนี่ย ฉลาดนะครับเขาหาวิธีสุดท้ายเพื่อจะปลดปล่อยพระเยซูคริสต์ไม่ให้ถูกตึงเขน เพื่อจะปลุกความรักชาตินิยมขึ้นมาของคนยิว เพราะว่าคนยิวเนี่ยเกลียดคนโรมันมากๆแล้วมอง คนโรมันนะครับขอโทษนะครับเป็นเหมือนสุนัขเลยครับเป็นเหมือนหมาเลยครับดังนั้น ปิลาตเข้าใจตรงนี้จึงบอกว่านี่คือกษัตริย์พวกท่านนะใช้ตึงกษัตริย์พวกท่านเหรอเพื่อให้คนยิวทำไมครับรู้สึกภูมิใจว่าเขามีกษัตริย์แต่ที่ไหนได้ครับ พระคัมภีร์บันทึกในยอห์นบทที่19ข้อ15ว่ายังไงครับ ไม่น่าเชื่อครับ ผู้นำศาสนายิวพูดประโยคนึงออกมาแล้วพูดว่าไงครับ เว้นแต่ซีซ่าแล้วเราไม่มีกษัตริย์ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เขายอมรับคนต่างชาติซึ่งเขามองเป็นหมาเนี่ยเป็นกษัตริย์ของพวกเขา เพราะว่าเขาอยากจะฆ่าไงครับ ฆ่าพระเยซู เท่านั้นแหละครับปีลาตเข่าอ่อนเลย ท่านคาดคิดไม่ถึงเลยครับว่าแผนการที่จะยิ่งใหญ่ที่จะช่วยพระเยซูรอดนั้นกลับกลายเป็นทำไมครับมาดักตัวเอง ทำให้ปีลาตต้องตึงพระเยซูแล้วครับถ้าไม่ตึงแสดงว่าปีลาตทำไม สมคบกับพระเยซูเป็นกบฏต่อต้านซีซ่ากษัตริย์ของโรมัน ดังนั้นปีลาตจึงไปหมดทางแล้วครับท่านจึงเรียกคน เอาขันทองคำมา ท่านทราบไหมว่าขันทองคำหมายถึงอะไร ขันทองคำเป็นเครื่องหมายว่าเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ คดีนี้นอกเหนือกฎหมายใช้กฎหมู่ชนะกฎหมาย เขาล้างมือ แล้วพูดประโยคหนึ่ง เราไม่มีส่วนในการตายของชายที่ชื่อว่าเยซูคนนี้ เราไม่มีส่วนในการตาย ท่านทราบไหมครับผู้นำศาสนายิวพูดประโยคหนึ่งไม่ต้องมีส่วนพวกเรารับเอง ขอให้การตายของชายคนนี้ตกอยู่กับเราและลูกหลานเราโอ้โหพี่น้อง ผู้นำศาสนายิวคนนี้พูดอย่างนี้นะครับไม่น่าพูดเลยเพราะอะไรครับ เพราะว่าปีคริสตศักราชที่70คำพูดของเขาเป็นจริงแล้วครับ วันนั้น เยรูซาเล็มราบเป็นหน้ากองอิสราเอลก็จะกระจายไปทั่วโลกเพราะคำพูดประโยคนี้ของเขา พี่น้องครับ วันนั้นปีลาตล้างมือ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชายผู้นี้ พระเยซูถูกตรึงเขนด้วยข้อหาที่ตลกที่สุดในโลกแม้กระทั่งเปาบุญจิ้นยังเกาหัวแก๊กๆเลย เวลาเปาบุญจิ้นเนี่ยจะฆ่าคนประหารชีวิตคนเขาผิดต้องถูกประหารใช่ไหมครับ แต่พระเยซูคริสต์ปีลาตว่าไง พูดถึง3 ครั้งว่าเราไม่เห็นชายว่าชายคนนี้มีความผิดเราไม่เห็นว่าชายคนนี้มีความผิดเราไม่เห็นว่าชายคนนี้มีความผิดถึง3 ครั้งแต่เอาไปตึงซะ นี่กฎหมายอะไรครับ พี่น้องครับ ที่รู้จักกฎหมายมากที่สุดทำผิดกฎหมายมากที่สุด พระเยซูคริสต์ถูกผู้นำศาสนาไม่ใช่คนชั่วฆ่าเลย คนรู้จักศาสนาเกลียดชังพระเยซูคริสต์ สุดท้ายปีลาตต้องมอบให้เขา จับพระเยซูคริสต์ไปถูกตรึงกางเขนตามกฎหมายของโรมัน เพราะว่าทำไมครับหมดทางแล้วครับแต่นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า ที่พระเยซูต้องสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อตายไถ่บาปแทนมนุษย์ และพระเยซูเลือกตายไม้กางเขนเพราะอะไรครับ อาทิตย์หน้าครั้งหน้าอย่าพลาดนะครับรายการชวนมุนิมใจให้ท่านเข้าใจว่าการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูไม้กางเขนนั้นพระองค์ทนทุกข์ทรมานยังไงและมีความหมายต่อมวลมนุษยชาติทุกคนยังไงอย่าพลาดครับรายการชวนมุนิมสำหรับวันนี้นะครับรายการนี้ขอลาไปก่อนครั้งหน้าอย่าพลาดนะครับไว้เจอกันครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ